เช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ช่องเจ็ดสีภูมิใจเสนอรายการวาไรตี้ทีเด็ดเจ็ดสระตี เริ่มวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ
เปิดตัวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เจ็ดสระตี่ วาไรตี้น้องใหม่จากใจเจ็ดสี จะมาทำให้ช่วงเช้าของแฟนๆ สดใสและสนุกสนานแบบครบรส กับ เจ็ด พิธีกรอารมณ์ดี ตั๊กมยุรา สุวนันท์ปุณกัน เอส กันตพงศ์ ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติ อ้นศรีพันธ์ บิวแม่บ้านมีหนวดและไอซ์ ศรัณยู เจ็ดสระตี่มีความสนุกสี่ช่วง สี่สีสัน ทั้งเรื่องเด็ด ซึ่งแขกรับเชิญคนดังจะมาเล่าความสนุก โดยมีสี่พิธีกร พี่ตั๊กกบอ้นตุ้ยตุ๋ยพูดคุยกันแบบไม่มีกั๊กค่ะจากนั้นสลับบรรยากาศมาฟังเพลงโปรดของแขกรับเชิญ ไอซ์ ศรัณยูรับหน้าที่ในช่วงนี้ ก็เสียงเขาแน่นอนนี่คะ สูตรเด็ดจากเอส กันตพงศ์จะมาสวมมาดพ่อครัวโชว์เสน่ห์ปลายจวักร่วมกับเชฟจากร้านอาหารชื่อดัง อร่อยและดีมีให้ดูช่วงนี้ค่ะ ปิดท้ายที่บิวแม่บ้านมีหนวดดูก็รู้ว่าเยอะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มอบกันเยอะมอบกันเห็นๆ ของขวัญสุดพิเศษจากรายการมีให้ผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ
แนะนำก่อนเลยครับเอ่อเผื่อหน้าหน้าใหม่นะครับคนนี้หน้าใหม่
สูตรเด็ดกับเอสกันตพงศ์ครับ
ครับ
เป็นช่วงที่ทุกคนบอกว่าผมทำอาหารอร่อยมาก
ครับ
เพลงไหนที่เป็นเพลงที่เป็นแรงบันดาลใจของแขกรับเชิญศิลปินดาราของเรา เราก็จะมอบให้
ก็เป็นรายการที่เป็นรูปแบบของวาไรตี้จัดเต็มจริงๆ มีทุกมีทุกอย่างมีหลากหลายมาก
วาไรตี้ทีเด็ดเจ็ดสระตี
เจ็ดสระตี่ออกอากาศวันจันทร์ถึงศุกร์เทปแรกพิธีกรคนเก่งจากรายการนี้ค่ะ กบสุวนันท์จะมาเล่าเรื่องราวครอบครัวแสนอบอุ่นและอีกหลายเรื่องราวพิเศษพิเศษให้ได้หายคิดถึงกัน ติดตามชมหลังรายการสนามข่าวเจ็ดสี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มออกอากาศ สอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ